เฮ้ยไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย
ลง
เอาละเว้ยเอาเว้ยไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ยเฮ้ยลงเว้ยลงเว้ยเฮ้ยลงเว้ยลงเว้ยลงเว้ยกินน้ำเว้ยไม่แน่เว้ย
ลง ลงยังไงก็ลง ปึ๊บ
เฮ้ยลงเว้ยลงจริงว่ะ
บอกแล้ววันนี้ลงแน่
เฮ้ยลงไหมลงไหมเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ลงเว้ย ไอ้นิกรอดแล้ว
พอเริ่มกินอิ่มแล้วก็รอ
ไอ้นิก เฮ้ยลงแล้วเว้ย
เขาไม่เหมือนระดาอย่าง
ลงแล้วเว้ยลงแล้วเว้ย ตกลงนี่ลงเพราะใคร
ก็
หมูเด้งไอ้นอนทิ้งตัวเลยดูเด้
ไม่เหมือนคือ
ตกลงลงเพราะใครเห็นไหม เห็นไหม
เขาไม่กินหมด
ไม่ลงบันไดของไอ้นิกอะมันลงฝั่งนี้อะ ลงเพราะใครเนี่ย
บอกให้เติมน้ำให้เต็มพอลงไปก็เหลือครึ่งอ่างเลยดิ
ลงเพราะใครเนี่ย ไอ้นิกทำบันไดให้ลงไม่ลงอ่ะ
ขายาวแล้วครับไม่ต้องใช้แล้ว
อุตส่าห์ทำที่ต่อขาให้ลงดูเลยไม่ยอมลงเห็นไหม เฮ้ยลงจริงๆด้วยเว้ย น่าจะอิ่มนะเพราะก่อนขึ้นมาเนี่ย ก่อนขึ้นมาเขากินนมอยู่นะก่อนขึ้นมากินหญ้าเนี่ยกินนมเดี๋ยวดูคืนนี้ถ้าประมาณ 2-3 ทุ่มไม่หิวเนี่ย ถ้าไม่กินนมก็ลุกมากินหญ้า ดูได้นะครับ คิดสินี่ไม่คิดได้ไงอ่ะ เห็นไหม ขิงไอ้นิกซะเลยนี่ถ้าเป็นไอ้นิกไลฟ์อยู่คนเดียวแล้วมีทางลงหรอก
รู้มากแล้วหมูเด้งอะรู้มาก
ใช่นะ ก็ทำตาแป๊วมองด้วยไหมมองกล้องอีกต่างหาก เห็นไหม ขิงไอ้นิก
จับดูอัน
นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นจะมองกล้องด้วยรู้ว่ามารู้ว่ามีคนดูอยู่มีคนดูไลฟ์ของพี่นิกอยู่นะ รู้ว่ามีคนดูไลฟ์ของพี่นิกนะครับก็เลยลงให้ดูลงให้เห็น เห็นไหมรู้เนี่ยรู้ว่าผมจะทำบ้านให้ใหม่เอาอกเอาใจใหญ่ทำบ้านแล้วเตรียมที่จะเขียนแบบออกแบบไปแล้ว ลงโชว์ใหญ่เลยนะเห็นไหม รู้ด้วยเนี่ย
ถ้ามาตอนเย็น
เห็นไหม สวัสดีครับพี่นิกกี้สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ
ตอนเย็นก็จะนอนเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วมีสัตว์บางชนิดที่เขาล่าป้อนเนี่ยครับเขาจะอ้าปากแล้วก็โยนอะไรหลายอย่างเลยเนี่ย
นะ
ขาหมู
ซักผ้าเสร็จแต่เช้าแล้วครับตากเก็บเรียบร้อยครับ ใช่ฮะเพราะว่าลงเพราะผมนะอันนี้นะขนาดนี้มันต่อกลับมาข้างหลังไม่ยอมเดินไปข้างหลังอ่ะ มาข้างหลังไม่ยอมเดินไปข้างหลังอ่ะ มาเดินลงข้างหน้าตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมผมบอกแล้วเอาอกเอาใจผม เห็นไหมเห็นไหมพี่นิกก็ใจดีเนี่ยเขาเอา โปสการ์ดมาแจกเด็กเห็นไหมฮะนี่เป็นคนที่ใจดีมาก โอเคเห็นไหมนี่เห็นไหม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 เขาเอามาแจกพี่นิกนะอ้าว นี่นอนสบายใจเลยเห็นไหม โชว์พลังหน่อยปล่อยพลังหน่อย ที่พี่นิกใจดีพี่นิกแจกหมดแล้ว
โอ้ได้มีเชื่องกว่าแมวที่บ้านเลยครับ
ไม่กล้าหรอกครับไอ้นิกก็ไม่กล้าโม้หรอกเนี่ย แอบอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนิกไม่กล้าโม้หรอกครับ
รู้มากนะหมูเด้งนะ
ใหม่ให้
เบนอยู่เบน
เห็นไหม เห็นไหมเอาต่อมาครับพี่นิกเขาจะอยู่วันอาทิตย์เย็นๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม แล้ววันที่ไม่ทิ้งกล้อง
อะไรครับ
ลง
ใช่
วันที่ไม่ทิ้งกล้องลงเห็นไหมฮะรู้เด็กหมูเด้งฉลาดเห็นไหมฮะ
ดูนะ
เฉยนะฮะ
สบายใจเขาแหละอ่ะ
เห็นไหม เล่นแบบสนุกเลยเห็นไหมเนี่ยหูบินเลยเห็นไหม
อ่างเล็กไปละอ่างใหม่ใกล้ฉัน
อ่างใหม่ใกล้มาแล้วอ่างเล็กไปแล้วครับเดี๋ยวอ่างของ SCG เข้ามาเนี่ยจะใหญ่กว่านี้ใหญ่เบ้อเริ่มนะ
เสือมันไม่กินคน
มาแล้วมามองกล้องแล้วเห็นไหม มาแล้วไอ้จ๋อตัวแสบไอ้จ๋อตัวแสบมาแย่งหญ้าแล้ว เดี๋ยวพี่นิกกินหนังติ๊กไล่แล้ว
แล้วนี่หมูเด้ง
สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับที่เข้ามาทีหลังนะครับ นะเนี่ยดูนอนแบบสบายใจเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว พอเช้าผมมาไลฟ์ ไม่ใช่มาไลฟ์นะ มือหนึ่งมันใช้ให้ผมเฝ้าลิงผมเลยไลฟ์แทน ลงแบบนี้เลยครับ
ข้างบนอ่ะ
นะ วันนี้น่าจะลงนานนะช่วงเย็นเพราะว่า
ข้างบนตรงนู้นเรา
โจน่ายังกินหญ้าแบบอร่อยอยู่ นะ
วันนี้ได้มานิดหน่อย
นะ นะ
แค่ตรงนี้อย่างเงี้ยยืนราว
ใช่ครับให้เราทั้งสวนสัตว์นะฮะเนี่ยดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่
ยืนแล้วถ่ายออกมาได้เห็น
ยังฮะยังไม่ทิ้งครับ
เนี่ยรอบเนี้ยเห็นทางนี้ก็ได้แล้วแต่นะ
ก็สลับกันใช้ครับ เนาะสลับกันใช้
เนี่ย ดู
มื้อเย็นไม่ได้เฝ้าลิงครับมื้อเช้าแล้วครับเฝ้าลิง มีครับรถนำเที่ยวยังมีอยู่ครับโอ้เม้นเยอะมากบางทีอ่านทันไม่ทันบ้างนะต้องขออภัยนะฮะ เห็นไหมอ้อนสิครับเพราะรู้ว่าจะทำบ้านใหม่ให้ เด็กกำลังคันแขวเนาะ นอนยังไงก็ไม่สบายแงบกำมังไปเรื่อยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่แหละผมบอกแล้วเห็นไหมฮะนอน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 อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค มา โชว์ตัวพอแล้วเห็นไหมมากินหญ้าต่อพี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหมขึ้นมาขึ้นมา เนี่ย เนี่ยพอไอ้ ก็ไม่ลงกระมัง พอเอากล้องกลับวันนี้ลงกระมังเฉยเลย ดูดิ เดี๋ยวแล้วดูดิน่ะลงไม่ยอมลุกออกมาจากกระมังด้วย เห็นไหมโอ้โห มีวิธีการก็อยากจะกิน นะครับ ว่าให้เขาเป็นอย่างนั้นนี่ไอ้นี่แสบแล้วนี่พาลูกน้อยมาเที่ยวด้วย พาลูกน้อยมาเที่ยวด้วยมากินน้ำมาเล่นน้ำเห็นไหมพาลูกน้อยมา พาลูกน้อยมากินน้ำด้วยเห็นไหม เดี๋ยวลูกน้อยตกน้ำไว้ถ้าเกาะดีๆโอ้เล่นลูกน้อยเล่นน้ำใหญ่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ว้าเห็นไหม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  เห็นไหมแน่งงตลอดเวลานะครับ ต้องให้เขาได้มีโอกาสได้หลบมุมหลบอะไรบ้างนะฮะ แค่เราไลฟ์วันละชั่วโมงเนี่ยก็รบกวนความเป็นส่วนตัวเขาแล้ว เล่นกล้องหน่อยดูทักทาย FC หน่อย ทักทาย F ได้ใบไม้จากไหนมาเนี่ยฮะ ส่งสายตาหน่อย โชว์พลังหน่อย
อะไรอ่ะอาบน้ำไหม
เอาอะไร เอาอะไรรู้พี่นิกมาเอาอะไร เร็วคนสวยทักทายหน่อย
ล้างตัวหน่อยปลาเปิด
เร็วคนสวยทักทายหน่อย นี่มองกล้องหน่อยมอง FC หน่อยเร็ว
อาบน้ำหน่อยสวยๆหน่อย
เร็ว มอง FC หน่อยหมูเด้ง